สวัสดีค่ะ พบกับสาวสกลคนไทบ้านนะคะ มื้อนี้สาวสกลก็สิพาทุกคนมาส่อนฮวกนะคะ ส่อนอยู่ทุ่งนาหลังบ้านของสาวสกลนะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ อุปกรณ์ที่สาวสกลใช้นี้บ้านสาวสกลเรียกว่ากระเชอนะคะ แต่ลักษณะน้ำแบบนี้ที่จริงแล้วเราต้องเอาสวิงนะคะ มาส่อนมันถึงสิง่ายเนาะ น้ำมันหน่อย เอาสวิงมาตักตักตักเอาเลย แต่พอดีที่บ้านบ่มีสวิงค่ะ ก็เลยได้เอาไอ้เนี่ยมาไถเอานะคะ ก็จะไถไปตามร่องน้ำแบบนี้นะคะ ไถไปเรื่อยๆเนาะ ที่ที่มันมีน้ำ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเนาะว่าสาวสกลน่ะสิส่อนได้หลายบ่ ฮวกก็คือลูกอ๊อดนะคะ ภาษากลางเพิ่นเรียกลูกอ๊อดเนาะ แต่ไทบ้านเราเรียกลูกฮวก กะเอามาประกอบอาหารแลงกันมื้อนี้เนาะ ว่าสิได้หลายส่ำใดมาเบิ่งค่ะ ว่าสาวสกลสิส่อนเป็นบ่เนาะ สิหากินเป็นบ่ สิหมานคือผู้อื่นบ่ มาเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะ ได้อยู่เด้อ เป็นอยู่เด้อค่ะเด้อ บุ้ย พู้นน่ะ อันนี้สาวสกลมาส่อนได้ประมาณ 10 นาทีแล้วเนาะ จั่งได้ถ่ายคลิป พอดีส่อนไปส่อนมาก็เลยว่า โอ้ย ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งก่อนนะ ให้ทุกคนสะออนก่อนนะ ว่าชีวิตแบบบ้านๆเนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆเฮาเนาะ มันมีความสุขเด้ค่ะพี่น้อง สาวสกลก็ส่อนไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้มันก็บดแล้วเนาะ บ่มีแดดแล้ว หว่างที่สาวสกลส่อนนี่กะ เวลาก็ประมาณ 5 โมงแลง ตอนนี้พอดีก็หากับข้าวแลงเนาะ ก็ตักๆไปแบบนี้ล่ะค่ะ นี่ก็ได้อยู่ค่ะ ก็พอได้เก็บอยู่ นี่คือผลงานนะคะ ที่สาวสกลส่อนมื้อนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปจากการส่อนก็คือการเอาขี้เอาไส้ลูกฮวกออกนะคะ อันนี้แหละ โอ้ย ส่อนได้มาหลายก็ต้องได้แบบอันนั้นเนาะค่ะ เบิ่ง นั่งบีบออกทีละโตทีละโต โอ้ย กว่าสิแล้ว มีการอยากโชว์อีกผู้เพิ่น บีบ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  ใจบีบมันสิค้ำแล้วเนาะค่ะ ก็นั่งบีบอยู่ผู้เดียวค่ะ ทีละโตทีละโต เป็นไดคะ สะออนอยู่บ่ สะออนสาวสกลไปส่อนอยู่บ่คะ ชีวิตบ้านๆ ของสาวสกลเนาะ วันหยุดก็หาอยู่หากินแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ ผลงานวันนี้ค่ะ